เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำผลยักษ์ของต้นที่มีชื่อว่า Kniphofia นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยเอ่อเรียกชื่อมันถูกหรือเปล่านะครับ แต่มันเป็นเมล็ดหรือว่าผลในอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยสามารถไปซื้อได้จากร้านค้าในอีเวนต์เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้นต้นนี้นะครับเป็นต้นระดับ Mystical นั่นเองนะครับทุกคนเออนี่ครับทุกคนมันคือต้นอันนี้นะครับเป็นระดับ Mystical นั่นเองนะครับส่วนต้นระดับ ดี วาย หรือตัวของ Golden Peach เนี่ยตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ไปดูในวิกิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือต้นนี้เนี่ยค่าน้ำหนักค่า standard มันเนี่ยคล้ายๆกับตัวของ Maple Resin เป๊ะๆเลยครับผมก็เลยมองว่าผมขอข้ามผลนี้ไปจนกว่าเขาจะ buff มาแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเขายังไม่ buff มาเนี่ยผมก็น่าจะไม่ทำนะฮะสำหรับผลผลนี้เพราะว่าเอ่อมันไม่น่าใหญ่มากนะครับทุกคน <laughs> เข้าใจกันด้วยนะครับโอเคก็วันนี้เราจะมาทำต้นต้นนี้กันให้มันกลายเป็นผลยักษ์กันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย Grow a Garden นะครับเอ่อ Sprinkler Master เนี่ยมันมี bug นะครับเออผมก็เลยเนี่ยเอ่อในรอบนี้ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้ตัวของ Sprinkler Master ให้ดูกันนั่นเองนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาต้นกับผลของมันแล้วกันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับโอเคก็ปลูกไปเลยครับแล้วก็เอาตัวของกบยักษ์ของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับกลับมาทำผลยักษ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต้นของมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับโอเครอน้องกบเนี่ยพ่นสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานครับเรียบร้อยครับพ่นมาแล้วครับแล้วก็ในเรื่องลำต้นของมันครับจะเป็นเหมือนอืม
Okay.
อืมเรียกว่าอะไรเดียเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวของผลของมันนะครับคล้ายๆลำต้นของ Burning Bud เลยครับทุกคนเรียกได้ว่าคล้ายๆกันเลยนะครับคือแตกต่างก็เพียงแค่ตัวตรงหัวมันอะเออแค่นั้นนะครับทุกคน <laughs> อ่าโอเคเราลองเก็บมาดูครับน้ำหนักที่ทำได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดหกสี่ กิโลนะครับแล้วราคาที่ทำได้ทั้งหมดจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราลองขายให้ดูกันนะครับดูซิว่าราคาทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพัน ครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นราคาที่เกือบดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นนะเนาะโอเครอบต่อไปนะครับเราจะเอาตัวของแมวส้มยักษ์นะครับลงไปกันเลยนั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ผลมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเราก็วางเจ้าส้มลงไปเลยห้าตัวเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็เก็บผลมันมาอ่ะฮะอันนี้น่าจะครบแล้วหรือเปล่าครับห้าตัวโอเคขาดอีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัวนี้เนาะโอเคแป๊บหนึ่งนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคืออันนี้ยังไม่ทันครบห้าตัวเลยมันก็ใหญ่แล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าน้ำหนักที่ทำได้นะครับตอนใส่แมวส้มยักษ์ไปเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าก็ใหญ่พอสมควรเลยเอ้ยมันคล้ายๆดาบเลยนะทุกคนพอถือดีๆแล้วนะ <laughs> ดาบยักษ์เหรอ
エクスカリバー！
โอเคก็เดี๋ยวเรามาเช็คราคากันดูนะครับว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขายไปเลยปั๊บ อู้ราคาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับเพิ่มขึ้นมาจากตอนแรกก็พอสมควรนะครับกลายเป็นสิบเอ็ดล้านแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ผลของมันนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับเรียกได้ว่าใหญ่จุใจแน่นอนนะครับสำหรับผลผลนี้นะครับแต่เราก็ต้องทำให้มันติดผลยักษ์กันก่อนนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ผลผลนี้นะครับมีโอกาสทำติดเป็นผลยักษ์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยพอสมควรเลยแต่ก็สามารถทำติดได้ไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนเอออ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอดูสักห้าครั้งแล้วกันนะครับว่ามันจะติดผลยักษ์ให้เราสักครั้งหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ไม่ติดอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนคือผมเนี่ยขอย้ายตัวของแมวส้มเนี่ยมาไว้สักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับให้มันทับวงกันให้มันครบห้าตัวนั่นเองนะครับทุกคนอืมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ใหญ่นะครับ อ่ะมารอดูกันครับ อ่ะเละอีกแล้วคือทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบบางทีเอ่อกบมันพ่นมาแล้วมันกลายเป็นผลเล็กๆแบบนี้คือบางทีเนี่ยเอ่อเหมือนเอฟเฟกต์ของแมวส้มเนี่ยมันยังไม่ไม่ทันได้ทำอ่ะเออประมาณนั้นนะครับเราอาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะแต่มันก็เกินไปบางทีอ่ะอันนี้มันก็เกินไป ฮัลโหล สักทีคือตอนนี้คือสิ่งที่ผมต้องการคือผลที่มันใหญ่นะครับแต่ตอนนี้คือมันมันไม่ใหญ่ครับตอนนี้คือห้ากิโลเก้ากิโลเนี่ยเอามาทำไมครับตอนนี้อ่าอ่าโอเคครับใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับตอนนี้น้ำหนักที่ทำได้ก็คือ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ กิโลครับเรียกได้ว่าก็ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะฮะโอเคเดี๋ยวรอดูอีกสักผลหนึ่งแล้วกันนะครับมาดูกันว่ามันจะใหญ่ขึ้นไหมหรือว่าน้องแมวส้มเนี่ยมันมีบั๊กตามที่คอมเมนต์คอมเมนต์บอกกันมาหรือเปล่านะครับพูดแต่ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้นะว่าน้องส้มของเราเนี่ยมันมีบั๊กแบบไม่ค่อยทำติดผลใหญ่ๆได้ขนาดนั้นอ่ะเนาะเออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับทุกคนเอออ่ะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันบั๊กหรืออะไรยังไงเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นบั๊กจริงๆครับเนี่ยทุกคนเพราะว่ามันไม่ใหญ่ขึ้นเลยฮะ เอาแล้วถ้ามันไม่ใหญ่แบบนี้นี่ผมบอกตรงๆเลยว่า อืมนานอะทำนานอะบอกเลยทำนานแน่ๆอ่าอ่าใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยครับเอ่อน้ำหนักที่ทำได้ก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม กิโลนะครับแต่ก็ยังไม่เท่ากับเอ่อเจ็ดสิบโลตอนแรกนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะพยายามทำให้มันเป็นเจ็ดสิบโลเหมือนเดิมนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าผลไหนมันจะถึงเจ็ดสิบโลนะโอ้โอ้โอ้อันนี้ถึงแน่อันนี้ถึงไหมเนี่ย โอ้อันนี้ห้าสิบเอ็ดโลครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองปักสปริงเกอร์ให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับคือสปริงเกอร์เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับแต่ผมเนี่ยจะปักให้ดูเนาะโอเคปักไปเลยอ่ะมาดูกันครับว่ามันใหญ่ขึ้นบ้างไหมเนาะอ่ะโอเคน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบ สิบสามจุดหกแปด กิโลนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นใช่ไหมเออก็รอดูสัก สองสาม ผลแล้วกันนะครับว่ามันจะใหญ่ขึ้นไหมถ้ามันไม่ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำให้มันติดผลยักษ์ก่อนแล้วก็ค่อยมาเจอกับทุกคนนั่นเองนะครับอืมก็จะพยายามทำให้มันติดผลยักษ์ให้ไวที่สุดนะครับทุกคนแต่แต่เอาจริงๆคือมันมันมันเร่งรัดไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปตามขั้นตอนนะ <laughs> อ่าโอเคมาดูซิว่ามันจะติดให้ผมไหมคือบางทีเนี่ยถ้ามันกลายเป็นผลที่แบบมันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยคือไม่ต้องไปตกใจนะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อมันมีบั๊กอะไรอยู่นะครับอืมผมก็จะทำเท่าที่ทำได้นะครับ อ่ะมาดูกันครับว่ามันจะติดผลใหญ่ๆให้ผมตอนไหนนะครับตอนนี้คือขนาดวงของแมวส้มของเรานะครับทับกันสี่วงอะแล้วบวกกับสปริงเกอร์มันยังไม่ใหญ่ให้ผมเลยอะทุกคนเอออย่างนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าการทำผลยักษ์เนี่ยมันก็จะยากขึ้นเข้าไปอีกนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ติดเลยจะทำไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับคือมันยังทำได้นะแต่แค่มันอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าเก่าในการทำนั่นเองนะครับทุกคนเออ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นผลยักษ์เลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันกลายเป็นผลยักษ์แล้วแล้วกันนะครับทุกคนไปกันเลย Nemo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน เก้าสิบเก้า วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ้อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลยกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำผลยักษ์ของต้น Kniphofia เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันใหญ่ขึ้นจากตอนแรกเยอะขนาดไหนนะครับคือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทางตัวเกม Grow a Garden เนี่ยมันมีบั๊กอะไรอยู่เป็นบั๊กแมวหรือว่าเป็นบั๊กสปริงเกอร์อันนี้คือผมไม่มั่นใจเลยจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสปริงเกอร์เหมือนจะไม่ได้ไม่ไม่ทำงานนะครับพอใช้ไปแล้วมันเหมือนไม่ทำงานแล้วก็บางทีเนี่ยตัวของแมวส้มเนี่ยใช้แล้วมันก็ไม่สามารถคูณตัวผลทำให้ผลมันใหญ่ขึ้นได้นะครับสิ่งที่ผมทำน้ำหนักในรอบนี้เนี่ยมันก็เลยดูแบบไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อลังการมากคงอาจจะต้องรอทางตัวเกมเนี่ยเขาแก้ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครเป็นก็ลองคอมเมนต์บอกผมมานะว่าเอ้ยสปริงเกอร์ใช้ไปแล้วมันทำให้ผลเนี่ยมันไม่ใหญ่เลยมันก็ได้เท่าเดิมใช้แมวส้มยักษ์ rainbow มันก็ได้เท่าเดิมคือมันเป็นบั๊กใช่ไหมครับทุกคนคือผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่าอันนี้มันคือบั๊กไม่ใช่สิ่งที่เขาเนี่ยปรับมาเพื่อที่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ครับเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาปรับให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าการทำผลยักษ์เนี่ยมันจะทำยากขึ้นเข้าไปอีกแล้วก็จะทำได้แค่แบบว่าใหญ่แค่นิดหน่อยนะครับไม่ได้ใหญ่เวอร์อลังการเหมือนแต่ก่อนแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่า เขาจะปรับกลับมาเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีการแก้ไขบั๊กอะไรหรือเปล่าสำหรับตัว Grow a Garden นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมรอไปวันหนึ่งวันกว่าๆแล้วนะครับก็เอ่อเรียกได้ว่าเขาก็ยังไม่ได้แก้นะจุดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคก็แพร่มกันมามากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลยักษ์ของเราเลยดีกว่านะครับว่าใหญ่ขนาดไหนฮะโอเคไปปึ๊บนี่ครับทุกคนนี่คือผล Kniphofia ที่เรียกได้ว่าผมเนี่ยทำใหญ่ที่สุดแล้วแล้วมีการเช็คราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนแรกอ่ะคือผมไม่มั่นใจว่ามันติดเป็นผลยักษ์แล้วหรือยังนะครับแต่ผมก็เออเช็คราคาไว้แล้วก็เลยมั่นใจว่าเอออันเนี้ยคือผลยักษ์ของต้นต้นนี้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันยังมีบงมีบั๊กอยู่นั่นเองนะครับเออแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาแก้หรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟ V ของผมเนี่ยมันกลายเป็น V หนึ่งแปดแปดสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจากตอนแรกที่มันเป็น หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นั่นเองนะครับแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองนะว่าเซิร์ฟ V อันนี้เนี่ยเขาแก้บั๊กสปริงเกอร์กับแก้บั๊กแมวส้มแล้วหรือยังนะครับอืมโอเคก็นี่นะครับคือความใหญ่ยักษ์ของมันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าก็เอ่อนิดๆหน่อยๆเออไม่ได้แบบใหญ่มากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ผลผลนี้นะครับมีน้ำหนักถึง สองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ กิโลครับเรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่ผมมองว่าใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าเอ่อตอนเราใช้ตัวของแมวส้มเนี่ยมันใหญ่ได้เต็มที่มันก็แค่ร้อยโลถูกไหมเออแต่ตอนนี้มันก็ สองร้อยสามสิบสี่ โลครับเรียกได้ว่าก็ใหญ่มากๆแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ย จะลองดูนะครับว่าเซิร์ฟ V เซิร์ฟนี้เขาแก้เรื่องสปริงเกอร์กับตัวของแมวส้มหรือยังนะครับเพราะว่าคือผมเนี่ยลองรีเซิร์ฟดูเผื่อที่เขาเนี่ยจะแก้บั๊กแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าไอ้เซิร์ฟ V เนี่ยไอ้ V เวอร์ชันตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเลขตัวอื่นแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้มาก่อนเลยนั่นเองนะครับทุกคนเออเก็บมาเลยครับอ่ะก็เห็นไหมครับทุกคนน้ำหนักที่ทำได้เอ่อสองร้อยสามสิบสามจุดแปดห้ากิโลเออมีคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับบางทีในเว็บกับอ่ากับอ่าในตัวเกมจริงๆเนี่ยมันมีคาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆนะเอออุ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเขาแก้บั๊กแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้เฮ้ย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 ถ้าแก้บั๊กแล้วแบบนี้คือเอ่อผลต่อไปเนี่ยบอกตรงๆว่าผมทำใหญ่ยักษ์ได้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูให้แน่ชัดก่อนดีกว่านะครับว่าเขาแก้บั๊กจริงๆหรือเปล่านะครับนั่นไงล่ะ เลขอีกแล้วครับคืออันนี้เนี่ยเขายังไม่แก้บั๊กนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเขาแก้บั๊กแล้วเนี่ยมันจะไม่มีผลอันเล็กๆแบบนี้เมื่ออยู่ในวงแมวส้มนะครับทุกคนเออแต่ก็นั่นแหละครับคือถ้าเกิดว่าเขายังไม่แก้บั๊กแบบนี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าการทำผลยักษ์เนี่ยมันก็จะทำยากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสปริงเกอร์ให้ดูนะครับทุกคนว่าเซิร์ฟวีเซิร์ฟนี้สปริงเกอร์เนี่ยมันโดนแก้บั๊กแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าตอนแรกสปริงเกอร์มันยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับทุกคนเออมาเดี๋ยวผมจะทำการปักสปริงเกอร์ให้ดูแล้วกันนะครับอืม เห็นไหมคือทุกคนมันไม่ใหญ่อ่ะคือแทนที่เราปักสปริงเกอร์ไปแล้วแล้วก็ใช้ตัวของแมวส้มไปแล้วมันแทนที่จะทำให้ผลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมันกลายเป็นว่าผลมันเอ่ออยู่เท่าเดิมแบบที่ไม่ได้ใช้พวกแมวไม่ได้ใช้พวกสปริงเกอร์นั่นเองนะทุกคนมันก็เลยแบบว่าพูดยากนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นบั๊กหรือว่าเขาจงใจปรับให้มันเป็นแบบนี้นะครับอืมอ่ะทุกคนอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันจะใหญ่ขึ้นไหมหรือว่ามันจะเอ่อได้ขนาดที่มันเท่าเดิมนะครับก็ต้องพยายามทำไปก่อนนะอันนี้เพราะว่าเอ่อตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะใหญ่นะครับแต่พอมาหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะครับอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร มารอดูกันนะครับว่ามันจะยังไงเนาะ ปึ๊บ อืมก็ใหญ่นะครับใหญ่อยู่นะตอนนี้ก็น้ำหนักที่ทำได้ก็ ยี่สิบสี่จุดแปดหก กิโลนะครับมาดูกันว่ามันจะมีอันไหนที่มันเล็กลงหรือเปล่านะครับคือผมขอไม่ปักตัวของแกรนด์มาสเตอร์นะทุกคน ไม่รู้ว่าแก้หรือยังเออคือผมอยากรู้แค่อย่างเดียวเลยคือว่าแก้หรือยัง อุ้ยเดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยเขาแก้แล้วหรอเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นขนาดนี้นะครับอันนี้ก็น้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าโลกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเออเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาแก้บั๊กแล้วอะไม่แน่นะไม่แน่นะถ้าเขาแก้บั๊กแล้วนี่ก็แจ่มเลยนะนี่ไงอันนี้อันเล็กเห็นไหมทุกคนคือพอมันไปเป็นอันใหญ่แล้วแล้วอันถัดๆไปเนี่ยมันจะกลับมาเป็นอันเล็กนะครับอันนี้คือไม่รู้ว่ามันเป็น ระบบเกมหรือเปล่านะครับเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะเออ เอ้ยแต่ก็ใหญ่ขึ้นนะทำเป็นเล่นเออเอาสรุปคือน่าจะแก้บั๊กไปนิดๆหน่อยๆแล้วล่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันมันดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะขึ้นมากเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยน้ำหนักที่ทำได้อะบอกตรงๆเลยว่ามันมันมันน้อยมากนี่อะทุกคนอ้าวแป๊บหนึ่งนะครับมันไปพ่นโดน Burning Bud นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับว่าเอ่อรอบนี้มันจะใหญ่ไหมถ้ารอบนี้มันไม่ใหญ่แล้วมันยังเล็กอยู่เนี่ยแสดงว่าเขายังไม่แก้บั๊กตรงนั้นนั่นเองนะครับแล้วเรามารอดูกันนะครับผลสุดท้ายนะเออ อ่านั่นนะครับอันนี้ก็อาจจะคิดได้นะครับว่าแมวส้มเนี่ยมันเป็นวงวงเดียวแต่คือแปดโลเนี่ยมันน้อยไปไหมอืมอันนี้คือปักสปริงเกอร์ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้คือผมปักสปริงเกอร์นะแต่น้ำหนักที่ทำได้เนี่ยมันทำได้น้อยมากๆนะครับ อืมอ่าโอเคอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะเหมือนมันค่อยๆเพิ่มอ่ะเออแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนแต่ก่อนที่แบบว่ามันใหญ่ตลอดเวลานะครับอืมนะก็นั่นแหละครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็เรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะมีการปรับการทำผลยักษ์หรือว่าผลใหญ่เนี่ยให้มันกลับมาเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาอยากที่จะใช้ระบบแบบนี้ไปตลอดนะครับซึ่งถ้าเขาใช้ระบบแบบนี้ไปตลอดเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าการทำผลยักษ์มันจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมากอะไรขนาดนั้นนะครับเต็มที่ส่วนใหญ่ตอนนี้มันก็ทำได้เต็มที่สองร้อยโลสามร้อยโลอ่ะเออนะครับก็อาจจะต้องแบบว่ารอบั๊กแบบว่าตัวคูณผลให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับมันก็อาจจะทำให้มันใหญ่ได้มากกว่านั้นน่ะเนาะ อ่ะโอเคไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย